พอเราขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นวิวที่สวยงามขึ้นไปนะทุกคน
ได้ได้ได้
กลัวจะติดลิขสิทธิ์ไง
อ๋อไม่ติดหรอก นี่เป็นคนที่ไหนนี่
เป็นคนสปป.ลาวครับ
อ๋อ
ตอนนี้ไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วกลับลาวแล้วครับจะมาเที่ยว
มาเที่ยวคือบ่
แมน
เอาว่านึกว่ามาเฮ็ดธุรกิจที่ยัง
บ่มาเที่ยวนี่แหละ
อ๋อ
บ่ได้มาเที่ยวหลายปีเด้โควิดมาบ่ได้
โอ้
เป็นคนจังหวัดใดนี่ครับ
ผมบ่
ครับ
อุดรอุดร
คนบ้านเดียวกันก็
เอ อใกล้ๆละหนองคาย
ใกล้ๆกันเว้าภาษาเดียวกัน เว้าลาวได้อยู่บ่
เอากะเว้า
หรือว่าเป็นคนอุดรในเมือง
บ่นี่ไงกะเว้าลาวกะเว้าจัง
<laughs> เว้าลาวอยู่นี่
เออกะเว้าจังซี่ตัว แต่ว่า อันนี้ก็มาขับวินเนาะ
ครับ
ปกติก็อยู่ร้าน ดอกไม้ก็มีแต่เด็กน้อยบ้านเจ้าล่ะเต็มกองอีเล่จัง
อ๋อร้านดอกไม้ปากคลองนี่บ่
แม่นแล้ว
อ๋อ เมื่อไหร่ว่างๆก็มาขับวิน
พอมีงานก็มาขับวินถ้ามันมี
อ๋อ
ส่งของรับส่งของให้เขา ถ้ามีส่งของก็ไป เขาโทรตาม
อ๋อครับ
เป็นจังไดกิจการทางคุณ
บ่ได้เฮ็ดกิจการครับเขาหมายถึงว่าเศรษฐกิจทางพุ่นบ่
บ่เออเจ้าน่ะ
อ๋ออันค่อยบ่ได้เฮ็ดหยังค่อยเฮ็ดนี่แหละเที่ยวนี่แหละ
เป็นใกล้บ่
ก็เป็นยูทูบเบอร์
อ๋อโอ้ยตัวดี
เนี่ยก็ถ่ายวิดีโอนี่
<laughs> ไอ้
เป็นยูทูบเบอร์สายเที่ยว
บ่ อันนี้ก็เขาเคยเข้าแล้วมันว่านี่
แมน
เข้าไปแล้ว
เข้าไปเรียบร้อย
อ๋อ
ก็เลยถามว่าทายได้บ่เนี่ย
ได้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 
บางคนเพิ่นบ่มักให้ทายเด้เนาะเราก็ต้องถามก่อน
อ๋อ เออแม่นอยู่แล้วแต่มันก็ต้อง มันเป็นสิทธิ์ไผสิทธิ์มันคือว่า
แม่น
ถ้าถามเขาเขาให้ทายเขาก็ทาย
เอาไปทางนี้ได้ซั่นบ่
ได้ได้ได้ เขาบ่ว่าดอก ปลอดภัยปลอดภัย
ไป
อ๋อเป็นยูทูบเบอร์
แม่น
คนเขามีไอ้แฟนเพจหลายบ่ล่ะ
นี่ประมาณ60,000ครับ
ผู้ติดตาม โอ้หลายแล้วหลายแล้ว60,000
หลายอยู่ครับ
เออ 60,000ก็ถือว่าหลายแล้ว
เอาอยู่แถวใดนี่ตอนนี้
ตอนนี้บอกครับ คลองหลอด วัดลาดบพิตร ประมาณนี้พิกัด
อันนี้ถือว่าคลองคู่เมืองบ่คลองนี่นะ
คลองคูเมืองกะแมน แต่ว่าชื่อเก่ามันน่ะเขาเรียกว่าคลองหลอดลาดบพิตร
อ๋อคลองหลอดลาด
คลองคูเมืองเดิมนั่นละ นี่ ต่อมานี่ก็สิเป็น เกิดว่าบ้านหมอ
อ๋อบ้านนอกขายน็อตหลายๆบ่
ขายพวกเครื่องเสียงเครื่อง ไฟฟ้าทั้งหลายแหล่
ว่าก่อนเคยมายางอยู่ขายน็อต
อุปกรณ์
หลายๆ
อิเล็กทรอนิกส์
อ๋อครับ
ประมาณนี้ นี่ก็เอื้อนแยก หยังเอื้อนแยกพระพิทักษ์
ครับ โอ้ไปฮอดสามยอดเหรอ
อ๋อครับจะเลี้ยวขวานี่ เลี้ยวขวาก็เอิ้นว่าพาหุรัต
อ๋อครับเข้ารัดขายผ้า
แม
แขกละลายนะ
นแล้ว แยกพาหุรัต
ผมเอากล้องเฮ็ดจังซี่ขับรถโอเคอยู่วะ
โอเคอยู่เด้ล่ะบ่มีหยังบ่มีปัญหาอยู่
หรือว่าสิบังหน้า
บ่ อันนี้ซ้ายมือพาหุรัตขวามือโรงเรียนเพาะช่าง ต่อไปกับโรงเรียนสวนกุหลาบ สะพานพุทธสะพานพระปกเกล้าก็ว่าไป
หน้าโรงเรียนก็รถจะติดหน่อย ข้างหน้านี่แม่นอย่างครับ
ใช่ครับ
อนุสาวรีย์อย่างครับ
อ๋ออนุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่ง
อ๋อ
สมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง
ครับ
ในราชวงศ์จักรีของไทย
อ๋อ มาอยู่กรุงเทพนี่โดนแล้วบ่ครับ
เก้ากว่าปีแล้วครับ
อ๋อเก้า ลุงที่อยากอยู่ที่บ่
ก็อยู่ครับอยู่บ้านนอกล่ะ
อ๋อ
สกายวอล์กสกายวอล์ก ไปเด้อวังเด้อ มันจะขึ้นมองไหนเนาะบาท
อ๋อคือทางที่บอก
สะพานนั่นน่าจะได้
ได้50 บาทนะ
ครับผม
นี่แบงค์ค่ะ
ขอบคุณครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
คนลาวยังไม่เห็นงานหลายอยู่บ่ช่วงนี้
หลายเต็มอยู่
บ่แม่น ตอนนี้กลับมาอีกแล้วแม่นบ่
กลับมาแล้ว
มาละเอ๊ะ
อยู่ร้านนั่นก็ 2 3 4 5 6 7 7 คน
อ๋อ สวัสดีทุกคนตอนนี้ PadubDin อยู่ที่สะพานพระปกเกล้า เนาะ PadubDin จะพาทุกคนมาเบิ่งวิวบริเวณแถวๆนี้เมื่อกี้นี่ขี่รถ <laughs> เมื่อกี้นะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเนาะขี่รถอันคืออะไรมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะรถจักรรับจ้างอันไหนเนาะก็ขี่มาแต่แถววัดพระแก้วเนาะ แล้วก็ว่าจะพา มาเบิ่งอันวิวบรรยากาศอยู่แถวสะพานพระปกเกล้าเนาะเลยไปนี่แล้วเนี่ยจะเป็นสะพานพุทธทางพุทธจะเป็นสะพานพุทธอันนี้จะเป็นสะพานปกเกล้า ก็วิดีโอนี้เสียงอาจจะเบาแน่เนาะเนื่องจากว่า PadubDin ใส่กล้อง Insta 360มันใส่ไมค์บ่ได้เนาะก็เดี๋ยวจะพามาเบิ่งบรรยากาศบริเวณแถวๆนี้ ว่าจะสวยงามขนาดไหน อันนี้เป็นเรือด่วนเจ้าพระยาเนาะทุกคนเรือด่วนเจ้าพระยามาแล้ว ก็ตอนนี้ PadubDin ก็ยืนอยู่จุดแคมน้ำเจ้าพระยาเลยทุกคนเบิ่งไปทางนี้จะเห็นแถวสาทรเห็นแถวเจริญกรุงบ่หรือว่าจังใดเนาะ ตึกสองตึกที่เป็นตึกแฝดอยู่บอนนี้เนาะบอนนี้จะเป็นตึกไอคอนสยาม ตึกไอคอนสยามแล้วก็อยู่พูนเห็นคือตึกคือยังบ่ทันแล้วท่านจะเป็นตึกใบยกเอาบ่แม่นตึกมหานครเนาะก็เดี๋ยววิดีโอนี้ฮัน PadubDin จะพาทุกคนเป้าหมายก็คือจะขึ้นไปอยู่บนเทิงฮั่นเนาะทุกคนจะเป็น สกายวอล์กพาร์คหรือว่าสกายวอล์กพาร์คนี่แหละเนาะทุกคนเขาสามารถย่างขึ้นไปบนขัวฮั่นแล้วก็ย่างในย่างเลาะฮั่นจะมีบอนนางชมวิวมาเบื้องฟากนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างขึ้นไปแล้วก็ไปเบิ่งวิวนำกันเนาะเดี๋ยวไปหาทางขึ้นกันเด้อ คิดว่าขึ้นบนนี้บ่น่าจะได้เนาะ ขึ้นบนนี้ ต้องขึ้นอะไรต้องไปขึ้นทางหันบ่ เอาตกลงขึ้นบนไหน อันนี้บ่ได้แล้วละ อ๋อมันอยู่นี่เนาะอยู่ตัวนี้อยู่ตัวกลางนี่ อยู่ตัวกลางแล้วเราต้องไปทางไหน
หน้าสวนเลยลูกไปหน้าสวน
ผม อ๋อใช่ผมจะขึ้นไปตรงนั้นเข้าตรงไหนครับ
ข้ามมานี่เลยลูก
อ๋อ
ข้ามไปนี่แล้วไปหน้าสวนลูกดูมอเตอร์ไซค์ด้วย
อ๋อไปเข้านู่นเหรอครับ
จ้าจ้า
อ๋อ
นี่เลยดูรถด้วยดูรถด้วย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อเขาต้องไปเข้าสวนเนาะเข้าสวนแล้วจึงย่างขึ้นไปนึกว่าจะขึ้นไปอยู่บนนี้เลยขึ้นมาได้ ย่างไปเข้าสวนเข้าอยู่บนไหนทางเข้าสวน เดี๋ยวย่างไปหาทางเข้ากันเด้อ
นั่นก็ดีแต่ค่อยได้เยอะเถอะ
อ๋อทางเข้าสวนอยู่บนนี้อยู่บนป้ายรถเมล์นี่เนาะทุกคน <laughs> ทางเข้าสวนเข้าอยู่นี่ อันนี้ก็เข้ามาที่สวน ไปทางไหนมัน ชื่อว่าสวนสมเด็จพระปกเกล้า พระปกเกล้าพระปกเกล้า เดี๋ยวจะย่างไปหาทางขึ้นเนาะทางขึ้นอยู่บนนี้เห็นทางละ เดี๋ยวจะเป็นที่ตกดินก่อน ลอดใต้ขัวนี่มา นี่ทางขึ้นไป อันนี้ก็น่าจะเป็นทางที่มาจากพุ่นเนาะ อันนี้เป็นทางขึ้นไป สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาอ๋อ Chao phraya sky park Chao phraya sky park หรือสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาเนาะ โอ้มาฮอดแล้ว อ๋อ พอเราขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นวิว ที่สวยงามขึ้นไปนะทุกคนเห็นตึกเห็นอย่างแถวนี้ ทางนี้ก็เห็นสะพานพุทธ เห็นไปฮอดวัดอรุณ อันก็คือเป็น ระหว่างขัวสองขัวนะทุกคนก็คือขัว อันนึงก็เป็นทางรถไปเบื้องฟากนี้เนาะเป็นทางรถไปแล้วก็ขัวอีกฟากนึงเป็นทางรถมาเบื้องฟากนี้นะแล้วก็ระหว่างขัวสองขัวนี่ก็เพิ่นก็เฮ็ดเป็นสกายวอล์กเนาะหรือว่า ขัวลอยฟ้านั่นเอง ก็สวยงามได้ มานั่งเบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศได้เนาะ ตอนแลงๆอย่างที่จะมาเบิ่งตะเวนตกดินได้มื้อนี้มีเมฆบ่ค่อยเห็นตะเวนตกดินปานใด แล่นออกกำลังกายสักหน่อย ไปทางนี้ก็ได้เนาะทางนี้จะบ่ค่อยเห็นวิวจะไปทางนี้ อ๋อส่วนทางนี้จะเห็นวิวไปทางนี้ ตอนนี้อันเป็นช่วงตอนแรกๆนะทุกคน เบื้องฝั่งนี้อันจะเป็นขาออกเนาะ เพราะช่วงตอนแรกอันขาออกรถก็จะติดเนาะ ทุกคนจะสังเกตเห็นบ่ ทางขาออกนี่จะติด อันนี้จะเป็นขาเข้าเมืองเนาะขาเข้าเมืองหั่น ตอนแรงก็จะไม่ค่อยติดปานใดเห็นบ่ ตอนแรง ตอนเช้านี้ขาเข้าเมืองก็จะติดเนาะขาออกเมืองก็จะบ่ติดนะ ทางพุ่นก็เป็นสะพานพุธเนาะสะพานพุธก็ขาออกก็รถติดเช่นเดียวกัน ก็ ทางนี้ก็จะไปสุดอยู่ ทางหลังของ PadubDin ไปทางนี้แล้วเนาะทางนี้นะ ไปสุดอยู่ทางนี้ สุดขัวแล้ว ก็จะลงไปทางลมนะ เดี๋ยว PadubDin จะย่างกลับไปแล้วย่างกลับไปทางนี้เนื่องจากว่าโรงแรมอยู่เบื้องฝั่งนี้ พอข้ามไปฝั่งนี้ก็จะเป็นฟากทาง อะไรอย่างไร ฟากนี้ฮะเนาะฟากที่ PadubDin ขี่รถ รถจักรมาให้ก็จะเป็นฝั่งพระนครเนาะเบื้องฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งธนนั่นเองเดี๋ยวจะลองย่างไปทางลุ่มลองเบิ่ง อ๋อย่างไปก็ไปออกท่านแล้วเนาะ ไปท่านนั้นมีลิฟต์ได้มีลิฟต์แล้วก็ลงลิฟต์ไปก็เป็นทางลุ่มนะ อ๋อ ออกทีนี้ มาเบื้องฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนเช่นเดียวกันเนาะแล้วอยู่ใต้สะพานลอยนี่เขาจะเฮ็ดเป็นบอลลิ้นกีฬา ลิ้นบานบวงบานอย่างนี้แหละเนาะ อันนี้เราสามารถย่างลงไปเนาะย่างลงไปลมพุ่น เรามาเบิ่งรถคือเก่าอยู่วันนี้กัน รถลายอีหลีรถลายอีหลีเบิ่ง ลงไปนี่จะเป็นวงเวียนใหญ่ เดี๋ยว PadubDin จะกลับไปเบื้องฟากพุ่นแล้วเนาะ เดี๋ยวจะไปนั่งพักเบื้องวิวอยู่เบื้องฟากพุ่นหน่อย นั่งเบื้องวิวนั่งเบื้องรถติด <laughs> วิวงามได้อยู่บนนี้วิวงามเพราะว่าเห็นไปทางนี้นะ เห็นตึกนี่อย่างต่างๆไปทางนี้เห็นตึกหลายๆเบื้องฟ้านี่ก็จะบ่ค่อยมีตึกนะ จะเห็นงามๆแบบนี้ ทุกคนสำหรับวิดีโอนี้เนาะ PadubDin จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะวิดีโอนี้ก็ บ่มีอย่างหลายแต่ก็ในวิดีโอนี้ก็มีแนวเบิ่งหลายอยู่แล้วเนาะก็อยากให้ทุกคนมาเบิ่งวิวแถวๆนี้นะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเบิ่งแหละ PadubDin อยากมาเบิ่งเอง <laughs> เนื่องจากว่ามื้อนั้นท่านมาขึ้นเรืออยู่ที่ท่าสะพานพุธเนาะอยู่ด้านหลังของ PadubDin นี้ไปไอคอนสยามหน่อยไอคอนสยามจะอยู่หั่น เห็นว่ามี สะพานมีขัวลอยฟ้าอยู่บนนี้หะนะก็เลยว่าอยากมาเบิงวิวอย่างแถวนี้ก็เลยว่ามาก็บ่ได้มาจากเทือนี่ก็เป็นทางในที่มาเนาะรถติดติดแถวนี้นะ อันนี้ขาออกเนาะขาออกรถก็จะติดตอนแรงหะนะขาเข้านี่บ่ติดเลยเนาะ ก็เป็นวิวบรรยากาศที่สวยงามเลยตอนนี้ตะเวนกำลังที่ตกดินเนาะเดี๋ยว PadubDin จะกลับไป เฮือนพักแล้วจะกลับไปโรงแรมแล้วเนาะก็ สำหรับวิดีโอนี้เราจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเดี๋ยวไว้ได้พบกันวิดีโอต่อไปสำหรับวิดีโอนี้ PadubDin ลาไว้แต่เพียงเท่านี้สบายดีบ๊ายบาย